อะสวัสดีครับอันนี้คลิปสั้นๆนะ อันนี้ผมไปปรับนู่นปรับนี่มาให้มันงานมันโอเคนะ เดี๋ยวให้ดูวิธีการใช้ตัวนี้ เราทำ customer journey map นะครับ หลักการ ง่ายง่ายง่ายเลยอันนี้โคตรง่ายเลย คุณเอาผลวิจัยของคุณมา เช่นผลการสัมภาษณ์ว่าคนเขาไปเจออะไรมา แล้วเขามีความทุกข์อะไรบ้างใช่ไหมเออหรือถ้าเกิดคนไหนระบุได้ว่านี่คือ touch point ที่สำคัญจริงๆ คุณก็ระบุมาด้วย เขียนเป็น text มานะครับ แค่ text เฉยๆดังนั้นเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูของผมเนี่ยผมไปเก็บข้อมูลรีวิวมา รีวิวผมเก็บมาจากน่าจะสำนักงานเขตมั้งอะเดี๋ยวสักอันหนึงอะผมลองเปลี่ยนตัวก็ได้อะโอเคดังนั้นของผมแทนที่ผมจะวิจัยแบบที่พวกคุณทำนะ ผมเก็บข้อมูลจากรีวิวมา ผมเอาอะไรดีวะสักอันหนึ่งแล้วกัน เอา อะเดี๋ยวสักอันหนึ่งอันไหนดีวะ อันนี้มันเป็นเว็บของ อยู่ใน ไออันนี้อัน Google Map ใช่ไหม Google Map ผมลองหาร้านอะไรสักอย่างเลย อันนี้นี่นี่ก็ได้ Once Upon a Tree Cafe ก็ได้อะร้านอะไรร้านอะไรก็ไม่รู้อะแล้วมันมีรีวิวอยู่ใช่ไหมผมจะไปตามที่รีวิวรีวิวมันก็เหมือนผลสัมภาษณ์อะคุณไอเดียคล้ายๆกันเดี๋ยวผมจะเอาผลสัมภาษณ์ตัวเนี้ย เออหรือไอตัวรีวิวเนี้ยมาสร้าง customer journey map แบบเร็วที่สุดเลย ตอนนี้ผม ปรับแก้แล้วแล้วพอดีผมเพิ่งนึกออกได้ว่าพวกคุณหลายๆคนก็จะไม่ได้มีไอตัวClaude ตัวสีเงินใช่ไหมฉะนั้นตัวนี้ผมทำแบบไม่เสียเงินเออคุณเป็น register ตัวที่ไม่เสียเงินนะครับ ตัวนี้จะคล้ายๆกัน แล้วก็วิธีการทำทำแบบนี้ผมตามผมเลย ประการแรกคือคุณต้องมีข้อมูลของเขาเรียกเป็นซอสของ ประสบการณ์ลูกค้าฉะนั้นคุณอาจจะมาจากการสัมภาษณ์คนหรือคุณไปสังเกตมาหรือคุณไปทำวิจัยมา แล้วเก็บเอาไว้แต่ผมตอนนี้ผมจะใช้วิธีการเนี่ยผมเก็บข้อมูลดิบมาเลยจากเว็บที่มีรีวิวฉะนั้นผมจะเอารีวิวดิบๆตรงนี้มา Copy มาแม่งเลยอะเดี๋ยว Copy มาอันนี้ร้านอะไรเนี่ยร้านแถวๆบ้านผมเนี่ยอืม อะเดี๋ยวผมจะ Copy รีวิวเข้ามานะก็รีวิวอยู่ในเนี้ย โอเคจะ copy อย่างนี้นะโอเคอันนี้เป็นผมถือเป็นเนื้อผลผลการวิจัยของผม ของคุณก็ตัวใครตัวมัน ทำเป็น text ไว้นะครับเนี่ยฉะนั้นเราต้องมีแหล่งของประสบการณ์ลูกค้า เอาไว้ อันนี้ผมได้มาจากตัวรีวิวโอเค step ที่สองที่เราต้องมีกันเรามี Claude นะครับ อันนี้คุณเอาเป็น Claude ตัวฟรีก็ได้ ตัวฟรี อันที่สามคุณต้องเข้าไปตัวนี้ชื่อว่า mermaid จุด live นะ URL นี้นะง่ายๆ mermaid จุด live อะโอเคผมเข้าใหม่ให้ดูนะ mermaid จุด live ตัวนี้ถ้าเข้าใหม่ๆเลยจะหน้าตาประมาณนี้เห็นนะดังนั้น คุณจะมีของที่คุณต้องใช้ประมาณแค่สามอย่าง มีข้อมูลดิบที่คุณไปทำการวิจัยมานะครับ อันที่หนึ่ง อันที่สองคือเป็น register ของไอตัว Claude AI ไว้ อันที่สามก็คือคุณไปเข้าเว็บชื่อ mermaid จุด life โอเค ผมจะมี prompt ให้เว้ย ไอ้ prompt คือคำสั่งที่ผมปั้นเอาไว้ โอเคป่ะ ตัวนี้แม่งน่าจะ work สุดแล้วที่ลองมานะเออโอเค อะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวคำสั่งเนี้ย ส่งไว้ให้ใน Classroom เดี๋ยวคุณไปลองใช้ อืม มันจะเป็นหน้าตาเป็นเทคเว้ยเป็นเทคยาวๆเงี้ย เนี่ยยาวๆเงี้ยอ่ะ เห็นไหมแต่ก่อนจะทำเนี่ย สั่งงี้ให้สั่งแค่นี้เลยตามผมเลย ถ้าเกิดใครคิดว่าอยากลองไปปั้นเองลองปั้นดูได้ ผมสร้างไว้เป็นไอตัว customer journey map ไว้สองลักษณะแบบ A กับแบบ B นะครับ แบบ A เป็นแบบคล้ายๆที่เราเรียนกัน แบบ B จะเป็นแบบเป็น diagram sequence ก่อนหน้านี้ที่ผมสอน customer journey map ในห้องไปเขาเรียกว่าเป็น linear customer journey map มันจะเป็นลักษณะคือคนจะ step จาก process ที่หนึ่งtouch point ที่หนึ่งไปสองสามสี่ไล่ประจำลำดับ แต่โลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย มันมีการไปแล้วมันกลับวนไปวนมาได้ แบบนั้นเขาเรียก non linear ซึ่ง non linear เนี่ย เวลาวาดรูปมันก็ต้องวาดรูปแบบที่บอกว่าเฮ้ยมาถึงจุดนี้บางทีคนมันย้อนกลับไปตรงนู้นนะ อะไรแบบเนี้ยโอเคไหมตัวไดอะแกรมที่ให้ไปเนี่ย คุณจะใช้ได้ทั้ง linear และ non linear โอเค ถ้าเกิดใคร มีผลวิจัยอยู่แล้วคุณใส่เข้าไปเลย วิธีการทำนะครับ สั่งง่ายๆตามผมแบบนี้บอกว่าโอเค สร้าง สั่งแล้ว สั่งว่าสร้าง A และ B แค่นี้เอง คุณจะไม่รู้ว่า A และ B คืออะไร เพราะว่าคำสั่งมันอยู่ในตรงนี้ เดี๋ยวผมจะส่งมาให้ มันจะเป็นเทคยาวๆ ผมก็พาลงไปปึ้ง อ่ะ อันนี้คือคำสั่งว่า เอ้ย A คืออะไร B คืออะไร แล้วคุณก็ shift enter นะ shift enter ลงมา แล้วคราวนี้ก็ป้อน ตรงนี้ A และ B จาก ผล ถ้าเกิดคุณมีผลการวิจัยคุณเขียนว่าผลการวิจัยนะ จากข้อมูล การรีวิว ผมใช้ข้อมูลรีวิวเนาะเออ เดี๋ยวผมจะต้องเอาข้อมูลรีวิวของผมมาต่อท้ายนี้อีกทีนึงฉะนั้นผมไป copy มาจากไอตัว ตัวนี้นะ ผม copy มา copy มาปึ้ง นี่คือดิบๆเลยนะ copy ดิบๆมาปึ้ง แล้วก็เอาตัวนี้มาแปะข้างท้ายไป โอเค เสร็จ แค่นี้เลย เสร็จแล้ว แล้วก็ลอง run ดู เดี๋ยวมันจะสร้างเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็น Mermaid Code ออกมาให้ ตัว Mermaid Code เป็นโค้ดที่เอาไว้สร้างกราฟได้นะครับกราฟ เดี๋ยวมันจะสร้างกราฟออกมาให้ โอเค ซึ่ง บางทีมันก็จะโชว์ในนี้เลยก็ได้ บางทีถ้ามันไม่โชว์คุณ copy โค้ดนี้ไปแล้วเอาไปใส่ตัว mermaid จุด live สกี้ โอเคไหมโอเค นี่มัน preview มาให้แล้ว เรียบร้อย สวยงาม อันนี้เราได้ customer journey map ออกมาแล้วจากประสบการณ์ลูกค้าที่เขามารีวิวไว้ อันนี้คือแบบที่หนึ่งแบบที่คุณคล้ายๆที่เราเรียนกันในห้อง เดี๋ยวจะมีแบบที่สอง แบบที่สองมันจะเหมาะกับการ วาดรูปปริมาประเภทที่มันมีการย้อนไปย้อนกลับได้ อ่ะ คราวนี้อ่ะมึงไม่ยอมทำ B ให้กูงั้นสั่งอีกทีหนึ่ง ทำ B ทำ B โอเคนะ ผมมีแค่สองแบบนะ แบบ A กับแบบ B อันนี้แบบ A อ่ะทำ B ให้มันทำ B ให้ เนี่ยนะมันจะคือหน้าตาเหมือนกัน คือข้อมูลข้างในเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ว่าแค่แบบ format ที่เอา present ออกมาเป็นแบบ A หรือแบบ B แค่นั้นเอง แบบ A จะคล้ายๆที่เราเรียนนะครับ ก็คือจะมีtouch point แล้วก็มี pain point นี่แบบ B แบบ B จะสวยกว่านิดนึงโอเคไหมเดี๋ยวผมเปิดให้ดู คราวนี้เรามาดูกันว่า จากข้อมูลดิบนะผมไม่อ่านเลยนะเออถึง copy สดเดี๋ยวนี้เลย ถ้าแบบ A จะได้หน้าตาประมาณนี้เห็นไหมแบบ A เป็นแบบนี้โอเคแบบ A เขาดูหน่อยเป็นไง นี่แบบ A นะครับ มันจะพยายามระบุ pain point จากเนื้อประสบการณ์ของลูกค้าว่าตรงไหนที่มันก่อให้เกิด pain point ได้เขาจะสร้างตรงนั้นมาเป็น touch point เห็นไหมอ่ะดูดิมันสร้างอะไรให้บ้าง ค้นหาร้านเดินทางมาร้าน เข้าร้าน สั่งอาหารเครื่องดื่มรอรับอาหาร รับประทานอาหาร ถ่ายรูปชำระเงิน โอเค ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบที่เราเรียนกันเขาเรียกเป็น linear linear คือเป็น customer journey map แบบง่ายๆ ก็คือมันมีการวิ่งจากซ้ายไปขวาอย่างเดียวจำได้ไหมวิ่งซ้ายไปขวาอย่างเดียว แต่โลกความเป็นจริงบางทีมันมีการวิ่งไปวิ่งกลับได้โอเคไหมอาจจะวิ่งไปวิ่งกลับหรือแม้กระทั่งข้ามขั้นตอนบางอย่าง ไม่มีการแบบเฮ้ยตรงนี้เขาไม่หยุดกันหรอกผมไปนู่นเลยอะไรเงี้ย มันมีความเป็นไปได้ดังนั้นถ้าเกิดคุณจะทำ customer journey map ให้ใกล้เคียงความจริงที่สุดมันควรจะเป็น non linear non linear คือมันมีการข้ามไปกระโดดไปกระโดดมาได้ ถ้าเกิดจะใช้กราฟเดิมที่เราเรียนกันในการ present เราจะใช้วิธีการนี้ในการ present นะก็คือเดิมที ถ้าเกิดอ่ะให้ดูนะสังเกตด้วยนะครับ นี่ touch point A นี่ touch point B touch point A touch point B ส่วนอันนี้ก็คือ route หรือเส้นทางการเดินจาก touch point A ไป touch point B มันเกิดมันคืออะไร ค้นหาร้านแล้วเดินทางมาร้าน ตัดสินใจว่าจะเดินทางมาร้านไหม อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วมันก็จะเกิด pain pain แต่ละอันเนี่ยเกิดขึ้นที่ touch point ไหนล่ะ ใน route ของการตัดสินใจตรงนี้โอเคไหมเขาเรียก route อันนี้เขาเรียก route เส้นทางการเดิน อันนี้คือ route ระหว่าง A วิ่งไป B ที่จุด A มี pain คือข้อมูลร้านไม่ชัดเจนตอนค้นหาร้าน แต่ที่จุดนี้ B เป็น pain อีกตัวหนึ่งบอกว่าเฮ้ยหาร้านยากยังอันนี้คือเดินทางมาร้านแล้ว อันนั้นมันเป็นจุดเชื่อมต่อกันระหว่างสองจุดไงแต่นั้นมันก็เลยต้องระบุว่าโอเคเฮ้ยจากตรงเนี้ยมันมีเกิด pain แล้ว pain เป็น pain ของอันไหนล่ะ pain ตรงนี้แล้วอันนี้คือ pain ของอันนี้ อันนี้ A หนึ่งอันนี้ B หนึ่งโอเคไหมเห็นไหมว่า B เนี่ยมันมี pain สองอัน มี pain จากตอนที่เดินทาง A มา B ก็จะได้ B หนึ่งอันนี้คือ pain ตัวที่สองจากเมื่อเดินทางจาก B ไป C โอเคไหมโอเค เดินทางมาร้าน แล้วก็เข้าร้าน อันนี้คือมาถึงร้านแล้วแล้วเข้าร้าน ที่ B มี pain คือที่จอดรถไม่พอโอเคไหมที่จอดรถไม่เพียงพอ โอเค ประมาณนี้ก็จะลักษณะประมาณนี้ครับแล้วคือวิ่งจากซ้ายไปขวาเรื่อยอันนี้จะคล้ายๆที่เราเรียน แต่ที่มันจะไม่เหมือนที่เราเรียนคือบางทีมันมีการกระโดดกลับ อันนี้กระโดดกลับคืออะไร กระโดดกลับเราดูสิชำระเงินแล้วชำระเงินแล้ว อันนี้คือจุดปลายทางชำระเงินแล้วกระโดดกลับมาสั่งอาหารเพิ่ม ถ้าเกิดจะสั่งของเพิ่ม ต้องต่อคิวใหม่ นี่เป็น pain เก๋ป่ะ pain เกิดขึ้นที่จุด H ต้องต่อคิวใหม่ แล้วก็ถ้าเกิดที่จุด D เมนูอาหารที่ต้องการหมด โอเคนะ อันนี้มันมาจาก pain อันนี้มันมาจากไอสิ่งที่ customer review เขารีวิวไว้ แล้วบางครั้งถ้าเกิดเป็น AI บางตัวเนี่ยมันจะเติมแต่งเข้าไปให้ ซึ่งถ้าเกิดคุณบอกให้อยากมาเติมแต่งคุณสั่งมันบอกว่าเอาเฉพาะจากเนื้อหาที่ให้เท่านั้น เพิ่มเข้าไปเป็นภาษาคนนั่นแหละพิมพ์เข้าไป โอเค อันนี้ผมให้ดู output แบบที่หนึ่งนะคือแบบ A แบบ A จะหน้าตาคล้ายๆกับที่เราเรียนกันครับ ฉะนั้นหน้าตามันจะแบบสวยๆอย่างเงี้ย เออ สวยๆ ง่ายๆ simple แต่บ่อยครั้งการที่เป็น A แบบเนี้ย มัน represent ของพวกเนี้ย แล้วมันดูไม่ค่อยเข้าใจ ว่ามันมีการกระโดดนะ ผมก็เลยสร้างแบบ B ขึ้นมา แบบ B ผมสร้างไว้หน้าตาแบบนี้ครับ อ่ะโอเค ไปดูแบบ B กัน แบบ B เป็นแบบนี้เว้ย นี่เป็นแบบ B มันก็คือรูปเดียวกับ A เป๊ะเลยนะครับ แต่ว่าวิธีการในการวาดรูปอาจจะต่างกันหน่อย อ่ะให้ดูหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่คือแบบ B เห็นไหมค้นหาร้าน หาร้านยากมันจะอันเดียวกันเลยเห็นเปล่า เออ แล้วก็อันนี้ สังเกตดูว่าสิ่งที่มันต่างกันคือเฮ้ยเวลามันมีการกระโดดกลับเนี้ย พวกนี้มันสามารถเห็นว่า อ๋อ พอถึงจุดเนี้ย คนก็มีโอกาสที่จะไปตรงนี้แล้วเกิด pain ตรงนี้ได้ด้วย ฉะนั้นการมองมันจะมองง่ายกว่า ยิ่งถ้ามัน complex มากๆนะ มันจะมองง่ายกว่า อ่ะ ผมลองให้มันเติมของที่มันแบบ นอกจากนี้ นอกจากข้อมูลดิบก็ได้ให้มันวิเคราะห์ให้ เออ ก็ได้ ถ้าเกิดผมสั่งผมก็สั่งอย่างเงี้ย เออ โอเคไหมโอเค แต่ของผมอันนี้หมดแล้ว โควต้าหมดแล้ว โควต้าของไอตัวฟรีมันจะได้โควต้านิดเดียวนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดคุณทำตัวฟรีเนี่ย ก็ทำตามที่ผมว่าเนี่ย แล้วก็มันจะได้โควต้า ถ้าเกิดไอตัวที่ผมทำคุณจะได้ประมาณสักสี่ห้าลูก สี่ห้าครั้ง สี่ห้าครั้ง ประมาณสี่ครั้ง ประมาณสี่ครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ฉะนั้น เดี๋ยวเราทำกันก็มีหลายๆ account หน่อยก็ได้ ถ้าเกิดคุณใช้ตัวฟรีนะ คุณอ่ะไปใช้ Gmail ใช้ Gmail login เข้าไป แล้วก็อ่ะเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัว เออถ้าไม่อยากเสียเงินนะ แต่ถ้าเกิดคนไหนเสียเงินมีใช้แล้วก็ใช้ไปเลย อันนี้ผมทำคลิปนี้เอาไว้ให้แบบง่ายที่สุดแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาตัว prompt นี้ลงไว้ให้นะครับ prompt นี้ผมนั่งแก้ตั้งนานเลยทำให้มันสวยให้มันดูดีวะเนี่ย เออในแก้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะ prompt ใส่แล้วก็คุณ copy prompt ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมใส่ไว้ใน classroom นะ แล้วคุณก็เอาตัวนี้มาใส่เข้าไปแล้วระบุตามที่ผมทำแต่ว่าไอตอนที่ผมใส่เป็นข้อมูลรีวิวใช่ไหมคุณใส่เป็นผลการวิจัยที่คุณไปทำมา แล้วมันจะสร้างเสร็จภายในแบบแป๊บเดียว อันนี้กรณีที่แบบมันออกมาให้เราจะได้ตัวนี้มาใช่ไหมเราจะได้นี่ออกมา ซึ่งบางคนมันแบบบางทีมันไม่ยอม run ออกมาให้ไว้คุณ copy โค้ดนี้ได้ copy เนี่ยโค้ดเนี้ย copy นะ copy โค้ดนี้ไปแล้วก็คราวเนี้ยลองไปที่นี่ อันนี้ชื่อว่า mermaid.live นะครับ แล้วมันจะมีหน้าตาอย่างนี้เป๊ะๆเลย คุณก็ลบตรงนี้ออก แล้วก็paste ตรงนี้เข้าไป นี่ได้ตัวแล้วได้ตัวเดียวกันเลย เป๊ะตัวเดียวกันโอเคเรียบร้อย คราวนี้เราได้เป็นไดอะแกรมมาแล้วนะครับไดอะแกรมอ่ะเพิ่ม pan and zoom มันจะได้ดูง่ายหน่อย Pan and zoom จะได้ซูมได้นะ โอเค นี่ รูปเดียวกัน ฉะนั้นคุณสามารถเอาโค้ดที่มัน generate มาใส่ตรงนี้ ถ้าเกิดคุณจะปรับแก้อะไร คุณลองดูซิปรับแก้ยังไง ลองเรียนรู้จากนี้ดู มันก็ปรับแก้ได้ คุณอาจจะเพิ่ม touch point ของตัวเองเข้าไปก็ได้นะ เข้าไป ฉะนั้นอีกตัวนึงก็ได้อะถ้าแบบ A แบบ A ผมไปดูแบบ A ก่อน แบบ A ตัวไหน นี่แบบอะไรวะ sequence diagram มาตัวนี้แบบ A ผมไปดูโค้ดแล้ว copy โค้ดมา copy โค้ดมา copy ตรงนี้ แล้วก็เอาโค้ดนี้มาใส่ในที่ mermaid.live นะ แล้วก็paste ลงไป ก็จะได้โค้ด นี่ โอเค แบบเดียวกันเป๊ะนะครับ เห็นเนาะ อ่ะ ไปทำงาน งานส่งพรุ่งนี้ งานส่งพรุ่งนี้ ยิงมาทำ5 ทีเสร็จแล้ว เออ พยายามให้มันเป็นหัวข้อของคุณ หัวข้อของคุณที่คุณทำนะครับ ว่า เออ เราทำเรื่องอะไร เนี่ย ได้ผลแล้ว แล้วคุณสามารถเอาแบบเนี้ยไปใช้ในการทำงานได้ ลองดูนะ ตอนนี้ผมปรับมาให้แม่งเร็วที่สุดง่ายที่สุดแล้ว หน้าที่ถัดไป หน้าที่เดียวของพวกมึงเลยเนี่ย คือเอาข้อมูลข้อเท็จจริงที่คุณไปเรียนรู้มามาใส่ เออ เหลือแค่เรื่องเดียว หน้าที่มึงอะเหลือแค่นี้ที่เนี่ย ที่เหลือเนี่ย ผมจัดการให้หมดแล้ว เห็นนะ โอเคครับผม อ่ะ เดี๋ยวลงคลิปแล้วก็ลงไอตัวprompt ไว้ให้ เสร็จแล้ว